เห็นฟอร์มสกอตต์ แม็คโทมิเน่และเฟร็ดในเกมเปิดสนามที่แพ้ไบรตันคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสอง เชื่อเหลือเกินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีการขยับตลาดซื้อขายในโค้งสุดท้าย เพื่อแก้ไขจุดอ่อนในแดนกลาง ตัดเฟรงกี้ เดยองเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่จีบมานานและไม่มีความชัดเจน ห้า ชื่อที่เราจะเสนอต่อจากนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผีแดงในนาทีนี้ อย่างน้อยๆก็ดีกว่าคู่หูแม็ค-เฟร็ดอย่างแน่นอน อาเดรียง ราบิโอ กลายเป็นดีลเซอร์ไพรส์และเป็นคนที่มีโอกาสที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดในเวลานี้ หลังมีรายงานว่าได้ตกลงค่าตัวกับยูเวนตุสได้แล้วที่ สิบห้า ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัส โดยเหลือแค่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเท่านั้น กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นสไตล์ box to box ทำได้หมดแต่ไม่สุดสักทาง ตัดเกมได้ แย่งบอลได้ เลี้ยงได้ จ่ายได้ แต่ก็ไม่ใช่ตัวคุมจังหวะที่ทีมต้องการ ถึงแม้แฟนบอลผีแดงจะไม่ปลื้มดีลนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าดีกว่าแม็ค-เฟร็ดก็ดีกว่าไม่ได้แข้งใหม่เลยสักคน จริงๆ รูเบน เนเวสเหมาะสมมากๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ เพราะมีสไตล์การเล่นที่ตอบโจทย์ คือเป็นห้องเครื่องที่คุมจังหวะเก่ง จ่ายบอลดีทั้งใกล้และไกล แถมมีที่เด็ดจากลูกยิงไกลสวยๆให้เห็นอยู่ตลอดเวลา แถมมีความเป็นผู้นำสูงด้วย ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นแข้งโปรตุเกส ชาติเดียวกับดิโอโก ดาโล คริสเตียโน โรนัลโด และบรูโน่ แฟร์นันเดส เรื่องปรับตัวกับทีมถือว่าสบายเลย ปัญหามีอยู่อย่างเดียวคือวูฟแฮมตันเรียกค่าตัวแพง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ยูริ ตีเลอมัน เป็นหนึ่งคนที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเทียบความน่าสนใจความเป็นไปได้ในการคว้าตัว ดูจะง่ายที่สุดด้วยซ้ำ เพราะเหลือสัญญาปีสุดท้ายและที่ผ่านมานักเตะก็ค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้ กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งนักเตะมีคุณสมบัติครบถ้วน ทักษะดี คุมจังหวะได้ จ่ายบอลแจ่ม แถมมีลูกยิงไกลเป็นอาวุธเด็ด งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมผีแดงถึงไม่สนใจหรือจริงจังกับดีลนี้เลย สไตล์การเล่นของมาเซโล โบโซวิชนิยามง่ายๆคล้ายกับฟาบินโญของลิเวอร์พูล คือเป็นกองกลางตัวรับที่โดดเด่นในเรื่องของการเข้าสกัดแย่งบอล มีสถิติชนะได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด จากความพยายาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้งในซีซั่นที่ผ่านมา แต่เรื่องจ่ายบอลก็ไม่ได้ขี้เหร่ มีนิสัยชอบวางบอลยาวซึ่งก็ค่อนข้างแม่นยำ อย่างไรก็ตามดีลนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอินเตอร์เพิ่งจับดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบหก แถมล่าสุดสดๆร้อนๆก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลก็สนใจดาวเตะโคแอตเหมือนกันงานนี้ถ้าผีแดงจะจีบจริงคงต้องใช้กำลังภายในพอสมควรเลย คอนราด ไลเมอร์ กองกลางทีมชาติออสเตรีย มีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ดูจะมีประโยชน์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งตำแหน่งการเล่นที่หลากหลาย เล่นได้หมดทั้งกองกลางตัวรับ กองกลางตัวกลางและปีกขวา มีความครบเครื่องทั้งตัดเกม จ่ายบอลยิงไกล รวมถึงทักษะการเอาตัวรอดที่ดี ไลเมอร์อายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากับรูเบน เนเวส และยูริตีเลมัน ที่สำคัญเหลือสัญญาปีเดียวด้วยเจรจาดีๆ ค่าตัวไม่น่าแพง แถมไลซิกดูเหมือนถ้าได้ราคาเหมาะสมก็พร้อมปล่อย เกมนัดเปิดสนามบุนเดสลีกาที่เสมอกับสตุตการ์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ไร้ชื่อแบบไม่มีเหตุผล